มาเจอกับละครเย็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะมาต่อละครเรื่องปล้นเหนือเมฆครับเปลี่ยนมาเป็นแนวดราม่ากันบ้างเออละครเรื่องสองทระนงครับเมื่อวันก่อนนะครับเราพบกับพระนางไปแล้ววันนี้มาพบกับอีกคู่หนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นคู่นักแสดงน้องใหม่นะครับอย่างน้องมันนี่กิจจำนงนะครับและน้องเหนือดิสรยาครับเป็นการประเดิมละครเย็นเต็มตัวเรื่องแรกเลยพี่นิวได้รับบทท้าทายทั้งคู่นะครับอย่างน้องมันนี่นะครับรับบทเป็นไซน้องชายของคุณเมฆนะครับขยันช่วยทำมาหากินแต่ว่านิสัยเนี่ยต่างกับพี่ชายสุดๆเลยนะครับหัวร้อนไม่ยอมคนใครอย่ามาแตะพี่กับแม่เด็ดขาดนะครับนี่
ครับ สองทรนงเนาะ เออ ครับ ครับ ฮะ
ดราม่าเนี่ยมีไม่น้อยเช่นกันไปดูภาพน้องกันเลยฮะ
โอ้โหนะฮะพุ่งสุดๆแต่อีกคนนึงนี่ขอเมาส์หน่อยฮะน้องเหนือดิสรยานะครับรับบทเป็นพลอยนะฮะซึ่งเป็นน้องสาวของมะเหมี่ยวพรชดานั่นเองนิสัยนะต่างกับพี่สาวเลยคือน้องเหนือในเรื่องนะจะซนๆหน่อยนะฮะงานบ้านงานเรือนเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลย
อืม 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 ไม่ได้เลย
แต่ว่าเป็นคนกล้าแสดงออก
อา
ขาลุย่นี่เป็นคู่ปรับกับมันนี่นะฮะซึ่งการแสดงเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเลยเพราะเขาลูกใครนะฮะลูกคุณกบ
อ่า
ปภัสรา
โอ้โห
ผู้จัดของเรา
พี่กบอืม
นะฮะ
ไว้ใจได้อยู่แล้วนะฮะ
เขาไม่ปล่อยอยู่แล้วแต่ว่าน้องเหนือบอกว่าอุปสรรคการแสดงเรื่องแรกคือฉากดราม่านะฮะซึ่งก็ต้องมีตัวช่วยคือใครคือคุณแม่นั่นเอง
อืม คือ <laughs> นั่นเองนะ
นะฮะคอยมาบิ้วติวเข้มตลอดเลยครับ
อ่า
ราบรื่นดีครับ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ทำการบ้านมาอย่างหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ราบแล้วก็ลื่น
ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าเป็นเรื่องแรกเลยที่รับเต็มเรื่อง
ไม่เหมือนกัน
น้องใหม่เหมือนกันน้องใหม่เหมือนกัน
ตอนนี้ยังกัดกัน แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าคู่เราจะอ่อนไหวกันมีบ้างไหม ก็ฝากแฟนๆละครทุกคนด้วยนะคะ คู่ของเราพลอยกับไซนะคะ ในเรื่องสองทรนงนะคะ รับรองว่าสนุกกัดกันมันแน่นอนค่ะ
โอ้โหอ่ะคู่ปรับจะเปลี่ยนเป็นคู่รักได้หรือเปล่านะครับรอชมกันได้ตอนแรกครับสองทรนงวันจันทร์ที่จะถึงนี้ครับสิบเอ็ดมีนาคมหนึ่งทุ่มตรงครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ